อ่ะเรามาต่อกันในส่วนของการปิดไฟล์รูปภาพนะคะ เมื่อเราเปิดไฟล์ได้แล้วจากที่เราได้เรียนไปแล้วว่าเราสามารถเปิดโดยการใช้เมนูไฟล์ Open หรือจะใช้คีย์ลัดก็คือการกด Ctrl O ซึ่งมีวิธีการเปิดไฟล์ทีละหลายหลายไฟล์ กดชิปค้างไว้ เปิดไฟล์ที่ไม่ติดกันกดปุ่ม Ctrl ไฟล์ที่เปิดขึ้นมาเราก็สามารถปิดไฟล์ได้ด้วยนะคะ วิธีที่หนึ่งเราจะปิดไฟล์โดยไปที่เมนูชื่อไฟล์ เลือก Close Close แปลว่าปิดอยู่แล้วเห็นไหมคะ อันนี้จะเป็นการปิดทีละไฟล์ แต่ถ้าเลือกคำว่า Close All จะปิดทั้งหมด หรือจะใช้คีย์ลัดโดยการกด Ctrl W เห็นไหมคะ อันนี้จะเป็นการปิดทีละไฟล์ หรือจะกด Ctrl ปุ่ม Alternate แล้วก็กดกดปุ่ม W อันนี้จะเป็นการกดปุ่ม สาม ปุ่มเห็นไหมคะ อันนี้จะเป็นการปิดไฟล์ทั้งหมด เราไปดูวิธีการทำด้วยกันเลยนะคะ เมนูไฟล์เห็นไหมเห็นคำว่า Close เห็นไหมคะ Close Ctrl W อ่ะครูอยากอยากปิดไฟล์นี้นะครูก็คลิกที่ไฟล์นี้ครูก็มาไฟล์ Close ไฟล์นี้ถูกปิดไปแล้ว ไฟล์ Close ปิดไปแล้วเห็นไหมคะถ้าอยากปิดทั้งหมดเราก็จะเลือกคำว่า Close All ไฟล์ที่เราเปิดไว้จะถูกปิดหมดเลยนะคะอ่ะครูลองเปิดใหม่อีกครั้งหนึ่ง Ctrl O เปิดไฟล์หลาย ๆ ไฟล์ติดกันกดชิปค้างไว้เปิดเลย มาแล้ว เป็นหน้าที่ของนักเรียน ดึงไฟล์ออกมาให้เป็นอิสระจากการเห็นไหมคะ ดึงออกมา วิธีการปิด จะปิดที่เมนูไฟล์เลือกอย่างนี้ก็ได้ หรือจะปิดที่ Ctrl W เห็นไหมคะ จะปิดทีละไฟล์ Ctrl W ถ้าจะปิดทุกไฟล์เลยก็ Ctrl Alternate W ก็จะปิดหมดเลย หรือจะปิดโดยใช้เครื่องหมายกากบาทตรงนี้ก็ได้ปิดเหมือนกันเห็นไหมคะ ก็เลือกเอาเลยว่านักเรียนจะใช้การปิดแบบไหนเมนูคำสั่ง หรือว่าใช้คีย์ลัด หรือจะปิดโดยการใช้เครื่องหมายกากบาทอย่างนี้ก็ได้นะคะ